เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
สวสมชายแสวงการอยู่ในสายแล้วครับ สวัสดีครับพี่เอครับ
สวัสดีครับคุณวัฒนพงศ์สวัสดีท่านผู้ฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าครับ
ขออนุญาตข่าวอัปเดตก่อนเลยนะครับ สวสมชายไม่ทำให้ผิดหวังในข่าวอัปเดตเลยด่วนอธิบดีราชทัณฑ์เผย แฮชแท็กทักทักษิณความดันสูงขึ้นกลางดึก ต้องส่งตัวรักษาโรงพยาบาลตำรวจเข้าห้อง วี ไอ พี นอนเล่นดูสนามกอล์ฟสปอร์ตคลับตามแผน รายงานข่าวด่วนจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพระบุ เมื่อเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ของวันที่ ยี่สิบสาม เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์นำตัวคุณทักษิณส่งโรงพยาบาลตำรวจเพื่อตรวจร่างกายและรักษาอาการป่วยล่าสุดและพักรักษาตัวอยู่ที่ห้อง Royal Suite ชั้น สิบสี่ ตึกมปรห้อง หนึ่งสี่ศูนย์สี่ โอ้โห พี่เอ พี่เอ สวสมชายโพสต์นะครับ มีโพสต์ออกมาด้วยที่ส่งมาเมื่อสักครู่บอกว่าด่วนทักษิณป่วยย้ายจากเรือนจำมาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งกลางกรุงเทพ คือโรงพยาบาลตำรวจทราบแล้วนะครับ เมื่อช่วงตีหนึ่งของวันที่เมื่อเช้าตรู่เนี่ยนะครับ รักษาความปลอดภัยเข้มงวดครับพี่เอครับ
เออก็เป็นนกแก้วในกรงทอง
อืม
ได้นอนห้องหนึ่งสี่ศูนย์สี่ถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นห้องหัวมุม
อ๋อ
เอ่อเป็นถ้าเป็นคอนคอนโดก็ประมาณ เอ่อหกสิบสี่ตารางเมตรประมาณนี้นะผิดผิดบวกลบอาจจะถึงแปดสิบกว่าก็ได้
อ่า
เอ่อบรรยายห้องให้ฟังได้เพราะไปอยู่โรงพยาบาลนี้สามปีแล้วตึกเนี้ย
อ่า
ทำไมผมไปสามปี
ฮะ
คุณคุณแม่ภรรยาท่านป่วยแบบผมเนี่ยแหละป่วยอยู่นะ ใช้สิทธิ์ เข้าเข้าออกออกอยู่โรงพยาบาลเนื่องจากที่ภรรยาเนี่ยเป็น ขณะนั้นคือตำรวจตำแหน่งที่ปรึกษา สมบสิบ
อืมอืม
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเทียบเท่ารองอธิบดีก็คุณแม่ก็เข้าโรงออกเข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำก็จะจะจะอยู่เนี่ยชั้นสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเนี่ยทำได้หมดแล้วก็เห็นคุณบุญทรงก็ไปเนาะ
อืม
เห็นแล้วเจ้าที่ราชทัณฑ์ก็ไปนั่งเฝ้าอยู่สองคนข้างหน้า ภายในห้องบรรยายได้เลยนะแต่จำเลขไม่ถูกหรอกเพราะว่ามันมีห้องห้องหลายห้อง
อืม
ถ้าถ้าเป็นสองวิววิวหนึ่งก็จะเห็นเซ็นทรัลเวิลด์
อืม
นะฮะ
อืม
อันนี้ตึกใหม่ล่าสุดนะครับตึกที่ว่าคือตึกมปรนะครับ
อืม
ฝั่งตรงข้ามถ้าอยู่ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะจัดให้เกรดเกรดเอ
ฮะ
หนึ่งสี่ศูนย์สี่น่าจะเป็นฝั่งที่เห็นสนามกอล์ฟสปอร์ตคลับอ่ะ
ครับ อืม
นะมีสนามกอล์ฟเก้าหลุมก็ดูคนอื่นตีไปแล้วกันก็อาจจะหาที่พัตต์กอล์ฟไปด้วยๆนะคุณทักษิณนะ พัดไปเขาช่วยเขาพัตต์ก็ได้นะหรือว่าทำทำ drive <laughs> ลงเหมือนตีลงไป
โอเคจริงๆโอ้
นะครับมีกระจกไป
คุณโทนี่ชอบชอบเล่นพัตต์กอล์ฟที่มีที่มีรางแล้วก็มีหลุมข้างข้างข้างท้ายนะฮะที่เป็นที่เป็นพัตต์กอล์ฟเล็ก
เก้าป่ะหลุมหลุมสิบเก้าป่ะ
ๆไม่ฮะคือคือคือที่เล่นเล่นที่เป็นรางแล้วก็มีมีหลุมกอล์ฟไอ้ที่พัต
อ๋อ อ๋อนึกว่าแกชอบตีหลุมสิบเก้า
เออ <laughs> คือที่พัตเล่นๆเนี่ยคือตอนนั้นไปอเมริกาแล้วก็เล่าให้ฟังไงฮะว่าประธานาธิบดีเนี่ยไปหยิบไอ้ที่พัตกอล์ฟเนี่ยมาให้แกพัตแล้วแกก็พัตลงก็ปรากฏว่าเฮกันใหญ่ในหมู่ประธานาธิบดีเอ่อเอ่อตอนนั้นใครนะประธานาธิบดีเพื่อนแกจอร์จบุชจอร์จดับเบิลยูบุชเพื่อนสนิทแกที่มาเมืองไทยมาค้างที่บ้านแกเคยเล่าโอ้ผมก็รู้จังเป็นแฟนคลับฟังคุณโทนี่มาตลอดแกก็เล่าว่าแกชอบพัตกอล์ฟไอ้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 สนามเล่นเป็นลางๆที่ที่อยู่ในออฟฟิศอะฮะแล้วก็มีหลุมที่ขึ้นเนินไปนิดหนึ่งอย่างเงี้ยพี่สวสมชัยฮะสงสัยจะมีอยู่ในห้องหนึ่งสี่ศูนย์สี่จริงๆด้วยเพราะแกชอบ
อืม ไม่ได้ไม่มีเดี๋ยวก็คงเอาไปคงไปใส่แต่แป๊บเดียวซื้ออันเราหนีไม่ไม่
เดี๋ยวคงมีคนเอาไปให้ได้เป็นสิบอันนะพอพูดวันนี้แล้ว
อ่าก็โอเคก็คือประการที่หนึ่งเนี่ยเอ่อก็เป็นไปตามแผนทั้งหมดนะ
<laughs> ฮะ
เป็นไปตามแผนเพราะว่าจะขอไปพระรามเก้าเนี่ยเอ่อผมคัดค้านเลยนะไม่ได้
อืม
นะจะอ้างหมอหมอเฉพาะทางที่โรงพยาบาลตำรวจมีครบนะ
ครับ
มีครบไม่ครบหรือจัดให้ นะฮะเพราะว่าเราก็ใช้บริการโรงพยาบาลตำรวจมาตลอดมีครบทุกอย่างอะครับนะครับไม่จำเป็นต้องส่งตัวไปพระรามเก้าไม่งั้นเนี่ยจะเสียความศักดิ์สิทธิ์ในกระบวนการยุติธรรม
ฮะ ฮะ อืม ครับ
นะครับเอ่อแต่ผมย้ำนะครับกรณีนี้เคยเกิดกับเสียเสียงที่ย้ายจากเรือนจำสมุทรปราการมานอนยาวๆนะเอ่อแล้วก็ไม่กลับเรือนจำเลยแล้วก็สั่งสเต็กสั่งอาหารหรูหรามาจากโรงแรมเอราวัณมาฉลอง Happy Birthday Happy Birthday เนี่ยนะครับ
อือฮึ
เอ่อ เอาบรรยายห้องดีกว่านะ
อืม
คุณว่านึกถึงห้องประมาณหกสิบสี่หรือแปดสิบสี่ตารางเมตร
โอ้สบายสบาย
เอ่อบางห้องน่าจะร้อยผมไม่แน่ใจนะเขาจะรับรองสำหรับ วี ไอ พี เนี่ย
ครับ
ก็จะมีห้องห้องคนไข้ที่เป็นห้องพักแล้วก็มีเหมือนเป็นห้องสูทอะพูดง่ายๆมีโต๊ะรับแขกโซฟายาวมีทีวีมีแอร์แยกมีห้องน้ำแยก
อาอาอา อาอาเหมือนมีห้องรับแขกแล้วก็มีห้องนอนอาห้องน้ำครับครับ
นะ อ่าก็คือคนเฝ้าก็สามารถนอนโซฟานั่งเล่นอะไรได้หมดแล้วก็มีห้องห้องห้องพักคนไข้ก็ใหญ่
อืม ฮะ
นะครับ
ฮะ
แล้วที่ดินแถว ราชประสงค์ในคงราคาแพงอ่ะแต่ไม่เป็นไรเอาเอาถือว่าถือว่าไปอยู่ในนั้นแล้วกันนะอาหารการกินก็ดีพยาบาลหมอก็ดี
ฮะ ฮะ
นะครับ
ฮะ
ก็ สรุปว่าคุณโทนี่เนี่ยถ้ามองในแง่ในแง่บวกก็คือแกกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโทษจำคุกเอาให้ชัดเจนนะครับเหลือแปดปี
ครับ ฮะ อืม
เนื่องจากว่าวันก่อนบอกสิบเนี่ยพอทางศาลแถลงก็ชัดเจนว่าไอ้คดีมันมีสามคดีที่ตัดสินนะ
อืม ครับ
คือ หวยบนดินกับ
อือฮึ Exim Bank
อะไรเอ็กซิมแบงค์สาม
แล้วก็นอมินีอือฮึ
สองคดีเนี่ย
ครับ
ห้าปีเนี่ยดันไม่ได้ไม่ได้ขอ
ครับ
อัยการไม่ได้ขอให้นับต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สองปีในสามปีมันต้องนับนับคดีนับก็เรียกนับนับปีที่ติดคุกเหมือนกัน
นับไปด้วยกันอืม นับพร้อมกันน่ะอาครับครับ
อ่าตัดตัดสินจำคุกก็จะปีหกสองหกสามนะครับ
ครับ
เหลืออีกห้าปีก็คือคดี แปลงภาษีสรรพสามิตเป็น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 ค่าสัมปทานนะครับ
อืมอืม
อันนั้นก็เสียหาย น่าจะเจ็ดแปดหมื่นล้าน
อืมอืมอืม
นะครับอันนั้นอีกห้าปีก็คือว่าอันนี้นับต่อ
ครับ
นับต่อก็จะลดเป็นแปดปี
ฮะ
ขอพระราชทานอภัยโทษถ้าจะขอนะครับผมก็ย้ำว่าถ้าคดีสามปีก็เกณฑ์หนึ่งในสามก็ หนึ่งปีก่อน
อือฮึ
นะครับ
อืมอืม
ส่วนถ้าเกิดนอกเหนือจากนี้เป็น เรื่องที่ผมไม่ก้าวล่วงแล้วกันนะครับ
อืมอืม
ก็จะ แต่แต่ก็จะมาเจอคดีที่สองต่อว่าคดีที่หนึ่งออกละ คดีที่สองก็ก็ต้องรับห้าปีห้าปีหนึ่งในสามก็ประมาณ หนึ่งปี เจ็ดแปดเดือนประมาณนี้นะครับ
อืม
ก็ก็เบ็ดเสร็จก็อย่างน้อยสุดต้องติดในเรือนจำเรือนจำที่เป็นห้องพยาบาลเนี่ย
ฮะ
สองปีเจ็ดเดือนเศษสองปีเจ็ดเดือน
อ่า
ทีนี้ถ้าจะอยู่โรงพยาบาลตำรวจห้องนี้ ไปเรื่อยๆความเห็นผมอยู่ได้นะก็ต้องขออนุญาตเป็นเป็นต่อเนื่องเพราะเนื่องจากเป็นเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับ
ฮะฮะ
แต่ก็จะมีระบบควบคุมรักษาความปลอดภัยแต่แต่ลูกลูกเต้าไปเยี่ยมได้ตามสบายนะ
แต่แต่ ฮะ
เออไม่เหมือนไปเยี่ยมในราชทัณฑ์
ฮะ ไม่แต่แต่แต่ความดันขึ้น
ก็มีความเห็นของนักโทษอื่นอีกสองสามแสนหน่อยว่ารู้สึกจะ แตกต่างชั้นกันเหลือเกินนะครับทำไมคุณบุญทรง
ครับ
เปริยาภิรมย์คุณวัฒนาเมืองสุขคุณภูมิสารผลไม่ได้ย้ายออกมาอยู่อย่างนี้
อืมอืม
แต่พวกนั้นก็อาจจะได้ออกมาบ้างนะผมเห็นคุณบุญทรงออกมา
ฮะฮะ
แต่มาปั๊บหรือแป๊บแป๊บอาจจะอยู่สักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็กลับไปอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าต้องต้องมามาไปไปมันอยู่ยาวได้เหรอพี่เอ๋เพราะว่าคือถ้าบอกว่าความดันขึ้นคือเป็นไปได้เพราะว่าคนที่เข้าเรือนจำคืนแรกเนี่ยก็จะมีการให้ให้นอนห้องแยกไว้แล้วคุณทักษิณก็คุณโทนี่ก็ทั้งป่วยทั้งทั้งชรานะฮะก็อาจจะต้องอ่ะค่อยๆดูไปแล้วก็ต้องอาจจะต้องกักโควิดด้วยอะไรด้วยเอาว่าไปทีนี้คืนแรกนี่เป็นไปได้ว่าว่าว่าเครียดความดันขึ้นอะไรก็ตามแต่พี่เอ๋ความดันขึ้นแล้วความดันก็ลดอ่ะดังนั้นคือความดันขึ้นไม่ได้ขึ้นไปตลอดนี่จะไปอยู่ห้อง
ก็
วี ไอ พี ที่ที่โรงพยาบาลตำรวจตลอดมันก็ มันก็มันก็หาเหตุผลอธิบายยากจังอ่ะเออเอาล่ะทราบว่าเป็นอดีตนายกแต่ว่าแต่ว่า
โตมันเวลาเวลามันจะมันจะเบี่ยงเบี่ยงมันจะเบี่ยงความยุติธรรมมันหาได้หมดอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นกังวลเลยเออนะขึ้นอยู่กับว่าใครใครทำหน้าที่แล้วกันถ้าคุณทำหน้าที่ไม่สมบูรณ์นะ
<laughs> ฮะ
วันหนึ่งประชาชนก็ โลกะวัชชะแล้วกันผมไม่ ไม่อยากไปอะไร ไม่อยากทำให้ เสียกระบวนการยุติธรรมแต่ว่าเอาละคือหนึ่งก็คือเข้ามารับกระบวนการยุติธรรมก่อนแล้วกันนะสองถ้าผู้ดำรงความยุติธรรมไม่ดำรงความยุติธรรม
ห้า
มันก็เสื่อมความยุติธรรม
เข้าใจ
ไปเอง
อ่ะ
นะเอาอย่างนี้แล้วกันนะเพราะว่า
ความความความเป็นอดีตนายกเราก็ทดเราก็ทดความเป็นอดีตนายกติ๊กให้นะไม่ใช่ไม่ติ๊กนะพี่เอคือถามว่าต้องไปกล้อนผมอะไรไหมก็ไม่ต้องนะคือคือท่านก็ชราแล้วผมก็ไม่ได้ยาวอะไรมากจะต้องกล้อนผมเกลียนอะไรไหมมันก็ไม่จำเป็นต้องไปข่มเขาเขาเขาเรียกอะไรทำร้ายจิตใจกันขนาดนั้น
เอาเอาเอาเวลาเวลาดูรูป อดีตประธานาธิบดีเกาหลีที่เขาเข้าเรือนจำอ่ะ
โอ้โหอันนั้นไม่เหลือเลย
ใส่กุญแจมืออ่ะ
เออ
เออนะนั่นแหละประเทศไทยมันถึงไปไม่ได้เรื่องเรื่องกระบวนการทุจริต
โอ้โอ้อันนั้นไม่เหลืออืมอืมอืม
พูดตรงๆนะ ถ้าเราจัดการแบบเราอยาก ไหนๆก็พูดแล้ว
อืม
เราอยากผ่านพ้นเรื่องกระบวนการยุติธรรมให้น่าเชื่อถือศักดิ์สิทธิ์เราอยากผ่านพ้นดัชนีทุจริตคอร์รัปชันแต่เราพูดอย่างเดียวแต่เราไม่ทำอ่ะ มันไร้ประโยชน์อ่ะ
อืม อืม
นะวันนี้พูดแบบเซ็งๆนะคุณว่าเพราะผมเซ็งหลายเรื่องเซ็งแต่ผลโหวตเมื่อวานที่สภา
เข้าใจ อือฮึ เอาเป็นไงเป็นเป็นหนึ่งในสิบสามเสียงเข้าเรื่องผลโหวตเลยสวสมชายครับ
ผมรับไม่ได้ แม้เหลือคนเดียวก็จะยืนขึ้นลงมติไม่เห็นชอบ
ฮะ
แล้วก็ทำอย่างนั้น
อืม
และผมเนี่ยบอกเลยว่า ผมเป็นคิวแรกที่ต้องอภิปราย
ฮะ
ในสภา
อืม
และผมได้ตัดสินใจ ไม่อภิปรายไม่สังฆกรรมด้วย
อืม
ผมไปอย่างเดียวคือลงมติไม่เห็นด้วย เพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในสภาไม่ถูกต้อง
อืม
ไม่ชอบด้วยประการทั้งปวง ผมสนับสนุนการ สลายขั้ว โดยไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยหรือพรรคก้าวไกลร่วมกับพรรครวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐภูมิใจไทยประชาธิปัตย์ชาติไทยอันนี้ผมยืนยันนะ
อืม
สลับขั้วจะให้เพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านก้าวไกลเป็นรัฐบาลอะไรสลับกันหมดเนี่ยได้หมดเพราะว่ามันถึงเวลาปรองดองแม้กระทั่งเอาเพื่อไทยรวมไทยสร้างชาติประชาธิปัตย์อะไรนะเพื่อไทยก้าวไกลมารวมกันก็ได้นะแต่ให้ควบคุมลดนโยบายลดเพดานแล้วเดินหน้าประเทศเหมือนที่เราเคยพูดว่ารัฐบาลปรองดองรัฐบาลแห่งชาติอะไรก็ว่าไปนะ
อืมอืม ครับ
แต่ผมไม่เห็นด้วย ที่วุฒิสภาไม่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบ คุณสมบัติความประพฤติและพฤติกรรมทางจริยธรรม
ครับ
และท่านทำให้เกิดปัญหา เพราะอะไรครับเพราะรัฐธรรมนูญระบุเรื่อง มาตราหนึ่งร้อยหกสิบความซื่อสัตย์สุจริต และไม่มีพฤติกรรม ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ครับ
เรื่องนี้จะเกิดผลในอนาคตต่อต่อไป ผมจึงยืนขึ้นแล้วไม่เห็นชอบ เป็นหน้าที่ของผมที่เคารพต่อ ประชาชนไม่ได้เลือกผมมาหรอกครับ
ฮะ
ที่เขาไม่มีสิทธิ์ไปออกเสียงแทนในสภา ผมเคารพต่อรัฐธรรมนูญและผมเคารพต่อความ ซื่อตรงของตัวเองต่อไป โดยไม่สามารถให้ใครมา สั่งได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้เป็นการโหวตที่ผิดปกติ
อืม อืม
ผม พูดอะไรมากไม่ได้ นะครับแต่ผมรับผิดชอบด้วยการลาออกจากการเป็นวิปสามฝ่ายของ วุฒิสภาเรียบร้อยแล้วครับ
อืม อืมอืม
อันนี้บอกคุณวาดกับท่านผู้ฟังครั้งแรกเพราะเดี๋ยวผมจะรายงานเข้าสู่ที่ประชุมวิปวันนี้ ว่าผมไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในการประสานงาน ระหว่างวิปวุฒิ กับวิปรัฐบาลที่จะมีขึ้นหรือวิปฝ่ายค้านที่จะมีขึ้นได้ อย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้พิจารณาตัวเองแล้วว่า ไม่สมควรเป็นวิปที่จะทำหน้าที่วิปสามฝ่าย ในการประชุมตั้งแต่วันเมื่อวานนี้
ฮะ
ครับผมจึงได้ลาออกนะครับแต่ยังจะคงทำหน้าที่อื่นนะครับในฐานะวิปของวุฒิสภาในการพิจารณา กลั่นกรองกฎหมายในการทำหน้าที่แทนคณะกรรมาธิการสิทธิมนุษยชนและคณะอื่นๆต่อไป นะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆจะพิจารณาทบทวนเป็นระยะว่า ผม พูดตรงๆนะคงจะต้องปรับบทบาททบทวนบทบาทตัวเองว่าสิ่งที่ผมทำแต่ไม่เปลี่ยนอุดมการณ์นะไม่เปลี่ยนความคิดไม่เปลี่ยนจุดยืนทำหน้าที่ตรวจสอบเต็มที่เต็มประสิทธิภาพเหมือนเดิม
ครับ
แต่ทบทวนบทบาทในการร่วมการทำงาน กับรัฐสภา ก็
ครับ
เอาความหงุดหงิดมาเล่าให้คุณวาดกับท่านผู้ฟังฟังพร้อมด้วยการบอกที่แรกแล้วก็บอกไปเลยว่าไม่ได้ประสงค์จะมาสื่อสารเลยหรอกนะไม่ได้ประชดประชันแต่ผมคิดว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นนั้นมันเริ่มผิดปกติในรัฐสภาผมไม่สามารถทำบางเรื่องที่มันเป็นเรื่องกลเกมอะไรก็แล้วแต่นี่นะครับที่ทำให้ขัดต่อความรู้สึกแล้วก็ขัดต่อการทำหน้าที่ที่จะถูกต้องได้ผมก็ อาจจะมีข้อบกพร่องอะไรก็แล้วแต่ ก็ขอยืนยันตรงนี้แล้วก็ยืนยันว่า สิ่งที่ผมทำเมื่อวานนี้ในการลงมติไม่เห็นชอบนั้นถูกบันทึกประวัติศาสตร์คนจะบอกเป็นสวตัวตึงอะไรก็แล้วแต่ผมไม่สนใจอะนะครับเพราะผมคิดว่าวุฒิสภาเมื่อวานควรทำหน้าที่ตรงนี้
ครับ
จะบอกว่าใครกินกล้วยไม่กินกล้วยจะมาโกหกไม่โกหกอย่าพูดแต่มันเป็นเรื่องความขัดแย้งนะครับที่ไม่ลงตัวแล้วผมขอพูดเลยนะครับว่า
ฮะ
บทเรียน สองบทเรียนที่เราต้องศึกษาบทเรียนครั้งที่หนึ่งคือเมื่อพลเอกเปรม ท่านได้พัฒนาประเทศแปดปี ภายใต้วิกฤตเศรษฐกิจวิกฤตหลายๆเรื่องนะครับเป็นนายกคนนอก แล้วก็หลังจากนั้นเกิดยุคของนชาติ ผมได้มีโอกาสทำข่าวสมัยพลเอกเปรมและสมัยนชาติ
ครับ
นะครับแล้วก็ได้เห็น ความ ลำบากแล้วก็ความรุ่งเรืองความฟุ้งเฟ้อ ฟองสบู่ นำไปสู่บุฟเฟ่คาบิเนตและในที่สุดก็นำไปสู่การรัฐประหาร
ครับ
ผมกำลังบอกว่าหลังความเจ็บปวดของบ้านเมืองที่พลเอกประยุทธ์ ได้ กอบกู้ได้ทำงานแปดปีเก้าปีจะต่อด้วยยุคคุณเศรษฐาเราก็จะเจอสิ่งที่มีเงินคงคลังเต็มไว้ในประเทศมี infrastructure มีระบบโครงสร้างพื้นฐานที่เตรียมไว้หมดแล้วมี อี อี ซี มีการลงทุนมากมายที่อุตส่าห์ ทำไว้นะครับคงไม่ใช่พลเอกประยุทธ์คนเดียว ผมก็มีส่วนเพราะฉะนั้นผมมีสิทธิ์ทวงและผมมีสิทธิ์พูด
อือฮึ
นะครับ
อืม
ในฐานะเลขาวิปที่กลั่นกรองกฎหมายมา สี่ร้อยสี่สิบสี่ ฉบับสมัยเป็นสนช
ครับ
พูดในฐานะสมาชิกวุฒิสภาที่กลั่นกรองเลยเรื่องต่ออีกสี่ปีเนี่ย ผมกำลังเตือนว่าถ้าคุณเศรษฐา เดินหน้าไปสู่ประเทศ ที่แบบเดียวกับเคยเกิดขึ้น ก่อนปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อนาคตของประเทศแทนที่จะรุ่งเรืองก็จะนำไปสู่การรัฐประหารอีกรอบหนึ่งอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งที่จะพูด เรื่องที่สองที่จะพูดอีกก็คือว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์ คณะคมช
ครับ
คณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติผม มีจุดพลิกผันบังเอิญจาก นายกสมาคมนักข่าววิทยุโทรทัศน์ไทยซึ่งเขาประสานงานมาขอกรรมการเข้าไปร่างรัฐธรรมนูญ และพวกเรา สามสี่สมาคมที่อยู่กันที่สามเสนก็ได้สรุปว่าส่งผู้ใหญ่ท่านหนึ่งคือพี่มณิษฐ์สุขสมจิตเข้าไปเป็นกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
อือฮึ
นะครับเพื่อจะไปช่วยดูแลกติกาบ้านเมืองพี่พี่มณิษฐ์ก็เป็น
ฮะ
นิติศาสตร์รุ่นพี่แล้วก็เป็นนักการนักข่าวที่ที่ได้รับการยอมรับ แล้วเขาก็ขอให้ส่งสนชไปคนหนึ่งเพื่อพวกเราก็ตกลงกันในสมาคมหลายสมาคมปรากฏว่า มันมีทั้งสมาคมหนังสือพิมพ์มันมีทั้งสมาคมวิทยุโทรทัศน์และก็มีสภาการ ในที่สุดเราก็ส่งไปสามบัญชีรายชื่อเพราะว่าเขาขอหนึ่งคนเราบอกให้เขาเลือกเอาละกันเพราะเรามีวัตถุประสงค์เพื่อเข้าไป ต้องการแก้กฎหมายควบคุมสื่อสมัยนั้นก็จะมีปรสี่สองมีกฎหมาย โซ่ตรวนสื่อนะครับ
ครับ
แล้วก็เกิดกฎหมายการพิมพ์ปัจจุบัน แล้วก็มีกฎหมายที่เราอยากไปแก้คือประกอบกิจการวิทยุโทรทัศน์คือมันมีภารกิจแตกต่างกันนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ทำเรื่องไอ้ ไอ้กสทชอะไรพวกนี้ต่างๆไทยพีบีเอสที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ก็ในที่สุดเขาก็เลือกพวกเราสามคนเข้าไปอันนี้ที่พูดเนี่ยเพราะเราจะบอกว่าผมได้อยู่ในบทเรียน ที่ไม่ได้เข้าไปเป็นภาคเดนเผด็จการใครจะด่าก็ด่าไปแต่ได้เห็นคมช.แตกยับหลังจาก การเลือกตั้ง
อือฮึ
วันนี้หลายคนไม่เผาผีกันนะครับ
อืม
ผมย้ำให้เห็นนะครับขีดเส้นได้สามเส้นว่าวันนี้
ครับ
หลายคนไม่เผาผีไม่ญาติดีกัน
อืม
ไม่เจอหน้ายังด่ากันอยู่เลย
อืมอืม
นั่นคือความล้มเหลวของคณะมนตรีคณะคมช.
ครับ
ผมกำลังเห็น วิกฤตที่เป็นแก้วร้าวในคสช.และผมก็ได้สื่อสารกับหลายท่านไปแล้วว่าแก้วที่ร้าวรีบแก้ไขประสานซะ ผมเห็นความรักที่ท่านมีต่อกันมาห้าหกสิบปี อยากเห็นท่านมีความรักต่อกันไปอีกสามสี่สิบปีไปจน ตายจากกันไม่อยากเห็นบาดแผลนี้
อืม
โดยใครก็ตามเสี่ยมเซาะ หรืออ้างว่ารับลวงพรางซึ่งผมตรวจแล้วตอนนี้ไม่รับลวงพราง
อืม
มันเป็นร้าวที่เริ่มปริจริงๆแล้ว บทเรียนคมช.นั้นสะท้อนมาถึงคสช.ในปัจจุบันที่กำลังจะวางอำนาจลง นะครับก็
อืม
ฝากแค่นี้แหละครับว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่ใครอาจจะดีใจคุณโทนี่กลับบ้านลุงสุเทพพ้นคดีสภาได้นายกผมเป็นคนที่ไม่ดีใจและผมเห็นว่าเมื่อวานเป็นวันที่ เสื่อม เป็นวันที่เสียของและเป็นวันที่ รับไม่ได้
ฮะอันนี้
อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะแต่มาพูดในรายการเนี่ยเพื่อให้เห็นว่ามันสะท้อนคนอีกส่วนหนึ่งของประเทศที่รู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
เข้าใจ เข้าใจพี่เอ คือคนที่อยู่ในการเมืองแล้วมองเห็นชัดๆไปยาวนานย่อมจะพอมองเห็นแล้วว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง แต่เอาละต้องถามก่อนว่าคือการโหวตที่เห็นเนี่ย สื่อมวลชนหรือใครก็ตามที่ติดตามการเมืองมากๆจะดูเลยแต่ละคนโหวตใครโหวตอย่างไรพอบอกว่าสวสายลุงตู่จำนวนมากมากที่สุดอาจจะไม่ทั้งหมดหรอกก็โหวตให้ผ่านคือสวสายลุงตู่หรือสายลุงป้อมเนี่ยอันนี้หมายถึงเชื่อมโยงสนิทสนมก็ว่าไปนะครับขณะที่สายลุงป้อมเนี่ยงดออกเสียงอันนี้มันสะท้อนสิ่งที่สวสมชายกำลังพูดอยู่เมื่อกี้ป่ะครับ
ไม่ตอบครับ
ขอบคุณครับ
คิด
ไม่ตอบคือการตอบ
<laughs> ไม่ตอบเด็กครับตอบตอบครับ
การนิ่งเงียบเป็นคำตอบอย่างหนึ่งพี่เอครับ ทีนี้เอาประเด็นต่อไป คือประเด็นต่อไปเนี้ยมันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างจะมีปัญหาในเชิงกฎหมาย คือสวสมชายอยู่ในสภามายาวนานอย่างที่ทราบ แล้วก็ศึกษากฎหมายเป็นด็อกเตอร์ด้วย คือตอนนี้แน่นอนว่า ว่ากฎหมายไทยอ่ะไม่ต้องอ้างอิงกับกฎหมายฝรั่ง เพราะข้อนี้มันเป็นข้อของของความเป็นไทยต่อเนื่องยาวนานมาเป็นวิธีปฏิบัติ คือการทูลเกล้าเนี่ย คือถ้าของมีตำหนิอย่างอย่างอย่างนายกเนี่ยเราเห็นคุณณรงค์วงศ์วรรณนะฮะ เราเห็นการเปลี่ยนตัวนายกในอดีต แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนตัวนายกอะไรก็คงไม่ได้ละ เพราะว่ามันมีขั้นตอนที่ต่างกันไป แต่ในอดีตอย่างเช่นมีคดีคุณสมัครชิมไปบ่นไปเนี่ย คดีมาที่หลัง คือตอนที่เป็นนายกถ้าไม่ได้มีคดี หรือลุงตู่เนี่ยต้องพักนายกตู่เนี่ยต้องพักการเป็นนายกเนี่ยเพราะว่ามีการตรวจสอบเรื่องรัฐธรรมนูญว่าตกลงเป็นมาแปดปีไม่แปดปีรัฐธรรมนูญฉบับเก่าฉบับใหม่ ซึ่งซึ่งตอนที่เป็นขึ้นมาเป็นนายกจากการเลือกตั้งจากการเป็นแคนดิเดตของพรรครวมพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ไม่ได้มีไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรที่จะผิดไม่ได้มีการร้องเรียนอะไรทั้งสิ้นแต่รอบนี้การร้องเรียนยังไม่มีเป็นทางการก็จริงแต่ว่าถ้ามันมีขั้นตอนนี้ขึ้นมาหมายถึงคุณเศรษฐาคือการรับรู้สาธารณะว่าคุณเศรษฐา มีร่องรอยของที่อาจจะมีตำหนิในเรื่องจริยธรรมหรือคุณสมบัติต่างๆซึ่งมันระบุไว้ในคุณสมบัติของคนเป็นนายกรัฐมนตรีในข้อจริยธรรม เนี่ยแล้วมันก็เป็นที่รับรู้สาธารณะทั่วไปแล้วแล้วอยากจะทูลเกล้า ขึ้นไปมันได้เหรือพี่เอกคือคือคือขั้นตอนมันจะเป็นยังไงอันนี้อันนี้ผมเรียนถามตรงไปตรงมานะผมไม่ได้เชียร์หรือ
ผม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 ถึงลงมติไม่เห็นด้วยไงครับคุณว่า
ไม่ได้ชังคุณเศรษฐา เออ
สมาชิกที่ลงมติด้วยอะไรก็แล้วแต่นะผมไม่กล่าวโทษแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปกล่าวโทษเขาเพราะผมเห็นแล้วว่ามีปัญหาเรื่องคุณสมบัติ
ครับ อ่าผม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 ขอก่อน
ใน มาตราร้อยหกสิบ
อ่าผมขออนุญาตทวนมาตราร้อยหกสิบเลยพี่เอ๋คือเป๊ะตรงกันมากข้อหนึ่งคือมีสัญชาติไทยโดยกำเนิดข้อสองมีอายุไม่ต่ำกว่าสามสิบห้าปีข้อสามสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบเท่าข้อสี่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
นะครับคือ
ข้อห้าไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงข้อหก
เอาแค่ข้อสี่เขาเอาข้อสี่กับห้าพอครับของอื่นไม่ต้องเรียนนั่นแหละสี่กับห้า
โอ้ เฮ้อเฮ้อ
คือสี่กับห้าเนี่ยทีนี้มาตราร้อยเจ็ดสิบประกอบมาตราแปดสิบสองของรัฐธรรมนูญในการเสนอชื่อนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
ครับ
ในการที่เอาเข้าสู่สภาตาม มาตราสองเจ็ดสองเมื่อวานนี้มันต้องมีคุณสมบัติตามร้อยหกสิบวงเล็บสี่วงเล็บห้าอยู่ด้วย
เมื่อกี้ครับ
ซึ่งกรณี episode หนึ่ง สอง สามของคุณเศรษของคุณเศรษฐาที่คุณชูวิทย์โจมตีเนี่ย
ฮะ
มันมี question นะครับในวงเล็บสี่และวงเล็บห้า
ครับ
หนึ่ง ฉ้อราษฎร์หรือไม่ คณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์รับเรื่องจากคุณชูวิทย์ตรวจสอบได้หรือยังนะครับว่าการซื้อที่โดยการ เบียดบังว่าเงินพันล้านกับห้าร้อยกว่าล้านต่างกันยังไงเนี่ยมันฉ้อราษฎร์หรือไม่
ครับ
นะครับ
อืม
กรณีของเอ่อการเก็บค่าสะพานฉ้อราษฎร์หรือไม่การเอ่อ episode สองแกเรื่องอะไรไม่รู้จำไม่ได้สามสี่ episode สาม episode นะครับการใช้บริษัทยามนอมินีแม่บ้านนอมินีอะไรพวกนี้นะครับ
Episode อ่าครับ Episode สองที่ทองหล่อครับที่ทองหล่อ
อ่า
คือมี
อ่าอาชีพต้องบอก
มีที่หลังสวนแล้วมาทองหล่อแล้วก็สุขุมวิทสิบสอง อือฮึ ครับ
อืมพวกนี้เหรอครับสรุปว่ามันฉ้อราษฎร์หรือไม่
ครับ
ส่วนบังหลวงหรือไม่เนี่ยก็ทำถูกนะแต่ว่าทำถูกหรือไม่เนี่ยต้องไปตรวจต่อนะว่าบริษัท ของคุณประภัยเนี่ยนะครับที่ขายที่ให้หลังสวนเนี่ย
อืม ครับ
จะแยกออกเป็นสิบสองคนโดยมีลักษณะหุ้นส่วนหรือไม่ ถ้าแยกออกสิบสองคนโดยเป็นบุคคลล้วนๆเลยนะ
อืม
ไม่มีลักษณะหุ้นส่วนอันนั้นก็แล้วไปต่างคนต่างโอนแต่แยกลักษณะอย่างเป็นหุ้นส่วนอยู่ในที่แปลงเดียวกันนะ
อืม อืม
นะครับมีเจตนาไม่ได้แยกส่วนชัดเจนว่าแปลงที่หนึ่งของคุณว่าแปลงที่สองคุณผมมีทางออกซ้ายขวาอะไรเนี่ยไม่ใช่นะ
อืม อืม อืม
แต่แยกเหมือนเหมือนลักษณะก็เรียกเป็นเป็นลักษณะหุ้นส่วนแม้ไม่ได้เป็นจดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ก็เข้าข่ายที่ต้องเสียภาษีเต็มครับ
ฮะ
อันนี้บังหลวงหรือไม่จากห้าร้อยกว่าล้านเหลือสี่ห้าสิบเอ็ดล้านเนี่ยหรือไม่
คำอธิบายบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องของผู้ขายพี่เอ๋
อันนี้คือสิ่ง ทุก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 ผู้ขายก็ผู้ขายกับผู้ซื้อเนี่ยนะมันคุณว่าผมซื้อแล้วแต่ตกลงว่าแบ่งคนละครึ่งภาระเป็นของผู้ซื้อภาระเป็นของผู้ขายแต่ถ้าบางที่อ่ะเขา
เขาเป็นผู้ซื้อ เออจริงมันต้องร่วมมือกันว่ะพี่เอ๋จริงจริงจริง มันต้องร่วมมือกันใช่ใช่เออคือผู้ผู้ซื้อ
เขาส่งให้เป็นภาระของผู้ซื้อ
อ่าผู้ซื้อต้อง
ผู้ขายทั้งหมดเพราะอะไร
ต้องยินยอมให้ผู้ขายทำขั้นตอนแบบนี้ถูกไหมพี่เอ๋เพื่อจะโอนมาเข้าใจ
ว่า เออเขา เตรียมไว้แล้วเรียบร้อยอ่ะพูดตรงๆนะอ่ะอันนี้ก็ไม่กล่าวหาแล้วแต่ว่า
เข้าใจเข้าใจ อืมอืมอืม อ่าอันนี้อันนี้ก็ต้องไปชี้แจงเออแก้
มันมัน จัดการอ่ะนะครับ
ครับครับครับ
ก็สรุปว่าเรื่องนี้คือ คือเรื่องที่ต้องตรวจสอบ นะครับเรื่องจริยธรรมเอ่อมันต่อไปอีกว่าผมไม่รู้คุณชูวิทย์แถลงหรือเปล่าแต่ข้อมูลที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ยมันกระทบเรื่องนี้ครับ
ฮะ
ถ้าเป็นกรณีคุณณรงค์วงศ์วรรณเนี่ยมีการค้านมาจากสหรัฐอเมริกา
อืม
เรื่องนี้ ผมบอกเลยแล้วกันไม่ทราบมีใครค้านไหมตรวจสอบเส้นทางการเงินของใครบางคนแล้วกันอย่าไปเอ่ยชื่อเขาเดี๋ยวเขาฟ้องคุณวาดด้วย
ครับ
ผมผมผมไม่ได้กลัวหรอก
อืม
โรงแรมที่ไหนมีไมอามี่โดยกิ๊กของคนคนหนึ่งเอาเงินจากฮ่องกงไปซื้อ
อืม
เคลียร์ไหม เข้ากฎหมาย ฟอกเงิน ซึ่งจะกระทบเรื่องอะไรครับถ้าถ้านะก็เรียกเลี่ยงภาษีเป็นมูลฐานความผิดฐานฟอกเงินโดยโกยกวนผิดฟอกเงิน
ครับ
และเป็นกฎหมายสากลนะครับซึ่งจะทำให้เกิดกระทบกระเทือนต่อประเทศในเรื่องการกีดกันทางการค้า
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ block trading nation block geopolitics
อืม อืม
block climate change block human rights block money laundering in same category
อ่าอ่าอ่า ครับ
as Colombia Mexican สิ่งที่ผมได้รับข้อความอันนี้ ผมมีความรู้น้อยในเรื่องพวกนี้นะ <laughs> คือคือต้องยอมรับก่อนว่าคนที่ให้ข้อมูลผมเป็นอดีตผู้บริหารของธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
และอีกท่านหนึ่งเป็นผู้บริหารระดับรัฐมนตรีของกระทรวงการคลัง สิ่งสำคัญที่ต้องตรวจสอบขณะนี้ ยังไม่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐ จะเกิดขึ้นหลังจากที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐวิบากกรรมจะเกิดขึ้นกับใครบางคน และประเทศชาติให้ดูตอนท้ายนะ
อืม
มันจะเจอปัญหาแบบเดียวกับผู้นำโคลัมเบียและผู้นำเม็กซิกัน
ครับ
ผมตั้งคำถามไว้แค่นี้สื่อมวลชนถ้าฟังอยู่ทำงานเป็นหรือเปล่าไม่รู้ investigative เนี่ย
อืม น้องๆพี่ทั้งนั้นน่ะ <laughs> รุ่นน้องพี่ทั้งนั้นน่ะ
สืบสวนสอบสวนเนี่ย
<laughs> พี่เอกก็อยู่มาเกือบบทที่อ่ะ
เออ นะถ้าทำข่าวเป็นทำเรื่องนี้เป็นนะ ไปตามเรื่องนี้ไว้รอได้เลย
อืมอืม
นะครับนี่คือวิบากกรรมที่จะเกิดขึ้นแต่ผมยังไม่ได้กล่าวหานะแต่ผมตรวจไปแล้วว่าถ้าผมทำไมผมถึงต้องลุกขึ้นยืนโหวตไม่เห็นด้วย เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่ประนีประนอม
อืม
เรื่องนี้นะผมไม่เคยรังเกียจพรรคเพื่อไทยเลยแต่พรรคเพื่อไทยยังมี
ฮะ
แพทองธารยังมีชัยเกษมก็ว่าไป
เข้าใจเข้าใจ อธิบายว่ามันยังไม่ไม่เป็นคดีได้ไหมพี่เอคือตอนนี้แต่มันเป็นที่กล่าวหาสาธารณะคือมันเป็นการรับรู้สาธารณะไปแล้วอันนี้ในหลักสื่อสารมวลชนต้องถือว่า
นะและ
เรารับรู้รับทราบแล้วถึงจะบอกว่าในขั้นตอนของคดีมันยังไม่เกิดขึ้นคือการร้องเรียนมันยังมันยังอยู่ระหว่างตามมาแต่เห็นมันก็ส่งไปที่บิ๊กโจ๊กแล้วนะคือตอนนี้ฟังจากคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์ส่งไปที่บิ๊กโจ๊กแล้วบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าเอาจะใช้
ทำไมไม่ส่งคนอื่นเล่า
เออก็ก็ไม่รู้เขาจะส่งใครบ้างไม่รู้ยังยังยังอยู่
เออทำไมไม่ส่งคนอื่นเล่าอันเนี้ยตั้งคำถามก่อน
แต่เหมือนกับว่าก็ส่งแล้วเออ
ส่งไปส่งไปเก็บหรือส่งไปส่งไปเอา
<laughs> นี่ไม่รู้
เออทำไมไม่ส่งที่อื่นลองส่งส่งผู้บัญชาการสอบสวนกลางดูสิ
เออ ฮะ ฮ่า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 
เออส่งให้มันถูกที่สิเออ
ฮ่า ฮ่า
นะอาทีนี้ผมผมบอกให้ว่า วันนี้มันคาบเกี่ยวระหว่างความเป็นเจ้าหน้าที่รัฐกับหรือไม่นะ
อืมอืม
อันนี้อาจจะยังไม่ใช้เอกชนหรือใช้เอกชนก็ได้
ฮะ
ตอนนี้เอกชนประกอบธุรกิจผิดกฎหมายอะไรก็ว่าไปนะแต่พอเป็นเจ้าหน้าที่รัฐปั๊บมันจะมันจะโดนอีก
ครับ
มาอีกมาตรฐานหนึ่งแล้ว
อืมอืมอืม
นะครับ ก็ก็ไม่เป็นไรครับผมก็เผื่อศรีสุวรรณเรืองไกลใครใครเขาได้ยินก็ ทันทีที่ เป็นปั๊บพรุ่งนี้มะรืนนี้ไอ้พวกนี้ไปร้องทันที
ฮะฮะ ใช่
อ้าวเราไปร้องทันทีแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะอันนี้ยุ่งแล้วนะ
คือคือ คือ อ่าคือตอนนี้คุณสมบัติแคนดิเดตก็เคยถกเถียงกันว่าเอาแคนดิเดตก็มีคุณสมบัติไม่ไม่ full scale ไม่เต็มคาราเบลแบบคนเป็นนายกเป็นนะถูกไหมพี่แต่อันเนี้ยคุณสมบัติควรจะเป็นนายกก็มีข้อเมื่อกี้ข้อสี่ข้อห้าวงเล็บสี่ห้าอย่างที่เราพูดกันแต่คุณสมบัติแคนดิเดตอาจจะยังไม่ต้องคือมันฟังแล้วมันแหมมันมัน
ยังยังไม่ได้เป็นอ่ะอ่ะแต่ทีนี้สภาไปโหวตให้เป็นละพอสภาโหวตให้เป็นก็เป็นเป็นภาระของผู้ตรวจก่อนเราต้องไม่นำสิ่งปนเปื้อนขึ้นทูลเกล้า
ใช่ มันโคตรจะแท็กติกเลยอ่ะ เออ
อันนี้เป็นเรื่องของสำนักองค์สำนักองค์ก็ต้องตรวจสอบเมื่อวานเนี้ยผมผมเห็นแล้วตลกมาก
โอ้ย อืม อืมอืม
คือคือพยายามบังคับว่า ให้
รีบรีบ
ให้รับพิธีตอนตอนสอบไม่เคยมีครับยืนยัน
เออรีบรีบมากอันนี้งงเหมือนกันอืมอืม
สภาโหวตเสร็จวันรุ่งขึ้นต้องทำเอกสาร
อืมอืมอืม
ประธานลงนามในวันรุ่งขึ้นแล้วส่งไป
นี่ นี่จังหวัดเดียวกันเลยอ่ะมีคุณเสรีพิสุทธิ์แต่งชุดขาวมาแล้วอ่ะอืม
ก็นี่คือเป็นความเฟ้อของสภา
ฮะฮะ
ไปทำแบบนี้ได้ยังไงคือคือแทบจะพิมพ์เอกสารรอไว้เลย
ฮะ เออเออ
นะแล้วก็พอโหวตเสร็จปั๊บ ก็ให้ ประธานลงนามประธานลงนามเสร็จวิ่งไปผมว่าทำได้เหรอครับ
นี่แหละ กลัวสวสมชายจะไปให้สัมภาษณ์สื่อเหมือนอย่างที่เราทำอยู่ตอนนี้แหละ <laughs> ไม่เป็นไรค่อยๆทำให้ถูกต้องเดี๋ยวมันจะมีปัญหาต่อไปในอนาคตอีกบ้านเมืองจะได้เดินได้นะพี่เอ๋เนาะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อหมดเวลาตรงนี้ครับแบบละครังหมดยกขอบพระคุณอย่างสูงครับพี่เอ๋ครับสวัสดีครับ
อะ สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand